โอเคสบายดีมนีจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดอ่า t u b e เนาะอาจจะดาวน์โหลดเพลงหรือดาวน์โหลดวิดีโอในทาง u t u b e เนาะวิธีง่ายๆโดยโดบตองใช้โปรแกรมเนะาะเข้าเรื่องเลยเขาเปิดแท็บหน้าใหม่ขึ้นมาเนาะก็เข้า Google เนาะหลังจากเข้า Google ก็กดอินเตอร์เข้าไปรอการประมวลผลไม่นึนงพอช่วงนี้เป็นคนลินไล่หลังจากเขาขึ้นมาสุดเขาต้องการที่จะเบ่งอ่าคุยตี้ ตีแดนโอเคหลังจากนั้นก็รออีกแปบ๊บหนึ่งขยโยตีก็จะขึ้นมาในสิ่งที่เราต้องการสุดน่าเราต้องการที่จะเปิดในต้องการที่จะโหลดในเพลงตัวนี้หรือว,วิดีโอตัวนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยโอเคมันก็จะขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็รอทาแป๊บหนึ่งเป็นช่วงที่มันประมวลผลอยู่โอเคอัน okay, นี้หลังจากวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาก็ให้คลิกอยู่ตัวหน้า YouTube เนาะอลัง www.web เวนี้เนาะให้เคียนคำว่า SS s s สอตัวแล้วให้คลิกอินเตอร์ทางขวามือเข้าไปเนาะหลังจากนั้นให้รอปมการประมวลผล มันก็จะมาขึ้นมาหน้านี้เรียบร้อยรอการประมวลผลหลังจากที่มันขึ้นมาหน้านี้เรียบร้อยเนาะให,ให้เลือกอันนี้เป็นไฟล์ที่จะเราต้องการมันมีหลายไฟล์ที่ต้องการเนาะมันมีไฟล์ mp4 ไฟล์ flv แล้วก็เลือกอ่าต้องการเพิ่มเติมให้เลือกมันจะมีมอยู่อยู่ด้านลุมเนาะน,นี่เป็น audio ให้เลือกไฟล์ขนาดไฟล์แล้วก็ี ให้เบิ่งต้องการ MP4 ต้องการพิจไฟไม่ยังให้เลือกอยู่ทางนี้เนาะหลัลงจากได้ไฟล์ที่ต้องการแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ให้เบิ่งดาวน์โหลดเนาะให้คลิกดาวน์โหลดแล้วก็มันจะขึ้นมาด้านนี้เนาะอันนี้นำะกาออกได้เลยนะมันจะขึ้นมาที่เขียนมานี่โคโยตีแดนนานาก็เป็นอันนี้เนาะที่ โคโยต e ี้แดนนานาก็รอถ้ามันโหลดจำนวะหนึ Load ่งเรียบร้อยมันก็จะขึ้น finish แล้วก็ให้ให้กดเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็เปิดได้เลยเนาะกาสำหรับขั้นตอนการดาวโหลดก็ง่ายๆมีเพียงเท่านี้เนาะขอเข้าใจที่ได้ติดตามชม